มาดูเส้นทางรักของเราสองคน เราเจอกันในรั้วมหาวิทยาลัย ใช่ค่ะ ครูกวางอยู่ปีสาม ครูเมฆอยู่ปีหนึ่ง ด้วยความที่เราไปแอลผู้ชายก่อน เราก็ได้มาครอบครองแบบงงๆ อายุเราห่างกันสามปี ครูกวางเรียนจบก่อนก็ได้มาบรรจุที่จังหวัดเชียงราย ส่วนครูเมฆกำลังเรียนอยู่ค่ะ แน่นอนเราห่างกัน แต่ก็อดทนรอด้วยกันทั้งคู่ หลังจากครูเมฆเรียนจบ เราสองคนตัดสินใจมาซื้อบ้านที่เชียงรายด้วยกัน และหลังจากนั้นก็วางแผนแต่งงาน อายุหน้าที่การงานมีส่วนสำคัญกับชีวิตเรามาก กว่าจะประสบความสำเร็จ กว่าครอบครัวของเราทั้งคู่จะยอมรับ กว่าจะได้มาอยู่ด้วยกัน กว่าจะสร้างอนาคตร่วมกัน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะ ตอนแรกเราคิดว่าจะไปกันไม่รอด แต่หลายๆอย่างก็ทำให้เราเข้ากันได้ดีเลย ความรักครั้งนี้ผ่านมาสิบปีแล้วค่ะ เราคิดว่าเราโชคดีมากเลยที่มาเจอผู้ชายคนนี้ ขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้